แล้วก็เจ้า
กับข้าวพวกเราวันนี้มีนี่นะฮะ
นี่นะคะ
โอเคเลย
มามามา
ขออนุญาต
อืมพี่นัทไปสอยประคังมาแถวไหนเนี่ย
แมคโคร
ว้าว
เอาเมื่อกี้เอาที่หนีบไปไว้ไหนแล้วเนี่ยเดินไปเดินมา
ขอซิมกันนะ
สดดีนะเนี่ย
อือหือ
เอาเพิ่งได้ใหม่ๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่คีบไม่เจอแล้ว นึกไม่ออก
ตำถั่วไอ้ไอ้เพชร
เนี่ยเห็นที่คีบคีบเลยบอ
ไม่คีบนี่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 เห็นไหมล่ะ
มาเด้อค่ะแซ่บๆคุณตุ๊กกี้มาค่ะ
อันเดียวมันไม่ร้อน
อือหือ
อืม
อืม
มันไม่เดือดปุด
นี่เห็ด
พี่นัท
อือหือ
ไม่สะใจ
ๆทำไม
อยากได้ต้มน้ำต้มยำอ่ะ
อะไรทำไม
น้องอยากได้น้ำต้มยำ
เนี่ยตักสิ
โอ้ย
มา
วันนี้ไม่ได้ปรุง
เอา
อ้าวบ่
วันนี้อะปรุงตักเอา
อืม
เอ้ามันต้องแยกเหรอ
ใช่
อ๋อ โอเคค่ะ
ตักเอา
นั่นตังพี่นกตังให้พี่นานะครับ
ไม่เป็นไร น้องตักเองได้
นี่นะ
น้องเข้าใจว่าโน้ตปรุงแล้ว
เมื่อวันนี้จะฉีด
อ๋อ
เพราะว่าถ้าน้องตักออกอ่ะ ยานมันบกไหม
อ๋อเลยเลยอะ
ขับรถ
ขอโทษ
เผ็ด
เอาบ่ต้องย่าน
อือ
รสชาติ
เมีย
หือ
ขนาดเนี้ยกำลังอร่อย
อืม อร่อยอยู่นะ
อืม
เหมือนร้านอาหารเลยเนี่ย
เหมือนในร้านอาหารเลยอ่ะ
อืม
สุดยอดเลยค่ะ
คิดฮอดไปกินตอนช่วงแบบ
อร่อย
อืม
อันเมษามาแบบ ในในหาดไหม
รู้ซะมั่งเมียใคร
นี่
เมียเชฟ
เมียเชฟนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกันเด้อจ้า มากินข้าวเด้อ
อื้อหือ
มาเด้อจ้า มาเด้อ
เหมือนทุกวันนี้
น้ำลายไหลเลยครับน้อง
เหมือนทุกวันนี้เชฟจะไว้ใจวางมือนะ
อืม
นะว่าไหม
อืม แต่บ่ค่อยเฮ็ดได้ซุมื้อนั้นปรุงบ่ได้ดอก
อืม
อันนี้นะโอเค
อืม แต่ว่ามันยังมีตำหัวมังฮุงอยู่
อืม
ตำใต้ตำทั่ว
อืม
ให้มันรู้ซะมั่งว่าเมียไผ
ฝีมือเชฟ
อ๋อรู้ผม
อืม
อ๋อเดี๋ยวมันก็ร้อนค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวกันเด้อ สวัสดีค่ะ
เอามา
พี่ๆกินข้าวกันเด้อ
ไปเที่ยวฟังหน้าห้านบ้างมาเนี่ยเต้นหน้าห้านมา
ว่าแต่คนเกิดเดือนพฤศจิกาเยอะเนาะ
เออ
มันหน้าหนาวเด้
หน้าหนาว
พี่นกอยากได้กระดาษอะ
บ่มันน่าหนาว
กระดาษเออ
มันเกี่ยวอะไรกันหน้าหนาววะ
เอาหน้าหนาวเขาจะนอน นอนอุ่นๆกันมีกิจกรรมทำกันเนาะ
ไอ้ย่า
มาพี่นกมา
นอนห่มผ้าห่มตากพัดลมประมาณนั้นนะ
พี่นกมา
อ๋อไม่นก
แหม
หน้าร้อนเข้าจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะมันร้อนอากาศมันร้อน
อืมอืม
เป็นไง
สวัสดีค่ะ
อืม
เป็นไงปลาคัง
อร่อย
สดไหมนะ
มันสดอ่ะ
นี่แหละผลของการดีว่ามันมีตู้เย็น
อืม
แล้วมันจะได้ของ
ใส่ฟรีซเหรอ
คิดว่า
ใช่ ใส่ฟรีซแล้วก็ออกมา
อืม
เข้าใจไหมอ่ะไปกินข้าวแล้วเนี่ย
อืม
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 อืม รายการ
ค่อยอัจฉริยะ
อันนี้
แกงมันที่เหลือ
แกง น้ำขี้เหล็ก
มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวกันเด้อ
ไอ้นกกินแล้วเหมือนเศร้าเนี่ยมา แม่ละแกงแม่เอาแม่ละแกงมาให้
FC กินข้าวกันเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อื้อหืออร่อยครับ
อืมเป็นไงเบียร์
อร่อย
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 น้องบอกไม่อร่อยที่นาอร่อยไหมพี่
อร่อย
อร่อย
นกอร่อยไหมพระเอกอะ
อร่อยจริงเนี่ยใบตัวเนี่ย
ไม่ได้ตัวเลยบอกอร่อยเอามะนาวบีบเหรออืม
อะไร
อืม
คุยซะเลยเนาะเมียใครเนาะ
อืมครับ
แบบ
อร่อยมากเลยนะเนี่ย
ชื่นใจไหมนะ
ย่างหมูเนี่ย
อร่อย
ก็เนี่ยที่ทำไปให้อ่ะ
หืม
ไอเนี่ยที่ทำไปให้อ่ะผัดหน่อไม้เนี่ยทิ้งไปยัง
ยังทิ้งได้ไงเหรอ
อืม
อยู่ไซล่ะ
หืมอยู่ในรถสิ
อยู่ละบ้าน อืม เห็นไหมทำกินหม้อหนึ่งพอดีนะ
ผัดหน่อไม้ไม่เสียง่ายเด้
ไม่เสียก็เสียอร่อยดิ
ไข่ไข่ไข่
อืมทำทำอ้วนเอาอีกไหม่อ้วน
อืมมือตาเอาเลย
ตักเองเด้อ
อ่ะตาไข่ก็ได้ครับ
โอ้ย
มันถั่วป่ะ
โห
เอากินเอาเอาบรรยากาศได้เนี่ย
หา
อืม
หากินไม่ได้เด้ปลาคังเนี่ย
มา
หายากนะเนี่ย
หายากเด้มันงาน
มันเป็นปลา
รู้ไหมหม้อนึงเนี่ย กี่บาท
โอ้ยแพงอยู่นะเป็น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 ปลาน้ำอะไรพี่ น้ำจืดมา
น้ำจืด
มันอยู่แม่น้ำอะไรอ่ะ
แม่น้ำบางปะกง โอ้ชาวเมืองชะชะ
อืม
หืม
มันอยู่แม่น้ำบางปะกง
อืม
เดี๋ยวเติมนี่อีก
พี่น้องตำถั่วได้
อืม
กินกับปิ้งหมูนะพอเห็นมะกอกก็อยากกินมะกอก
แต่
อืม
มันตำมาเพื่อน
ก่อนซื้อมาผัดฉ่าเต็ม
อืม
อืม
นี่มันมันต้องใส่มะเขือเทศกับหอมใหญ่นี่ต้มยำเนี่ยอันนี้คือต้มยำแบบสากลนะ
อืม
ถ้าใส่ข่าตะไคร้ก็คือต้มยำไทย
พี่น้องวันนี้กินข้าวไม่อร่อยเหรอ
อืม เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
แน่
ไม่ได้นอน
ไม่ได้
ไม่ได้นอน
ไม่
นอน
โอ้แล้วเมื่อย
ได้ไม่ได้นอน
มันไม่ได้นอน
ไปเมื่อยเมื่อยบ่
เมื่อย
ไปกรีดยางมาคืนหน่อยเด้อเป็นเมื่อยเมื่อย
คืนนี้ไปอีกไหมเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูตามไปนะ ไปช่วยถือไอ้นั่นอืมจวด
นะ อืม
พี่น้องไปกรีดยางเหรอ
อืม
อืม
อ๋อเหนื่อยเลยเนาะ
อร่อยไหมนะ
ตีหนึ่งถึงหกโมงเช้าพี่เหรอ
ที่หนึ่งถึงหกโมงเช้า
อืม
น่าอร่อยไหม
ยอด
อร่อย
อร่อย นานๆจะได้กินทีเด้ออย่างเงี้ย
อืม มือมือเราเนี่ยเนี่ย
น้องสิหลับแล้วเหรอง่วง
เอาลง
กินนั่งหลับ
น้องเหนื่อย
กิน กินไปกินมานั่งรับ
มาแล้วกินข้าวเด้อกินข้าวเด้อมาเด้อมาเด้อ
งั้นเราคนไปกินข้าวด้วยกันนะครับ มาเด้อครับมีแต่เมนูอร่อยๆแซ่บๆทั้งหลายเลยครับผม
มาเลยนะ
ย่างหมูกับแซ่บอ่ะกินในเบิร์ดเลยมาเนี่ยลุย
คืออะไร
หึ
มึงจังรถเนาะ
แมนกินกินต้มกับแซ่บ
มาพี่นกตักให้หนูมาหนูตักให้พี่นกเยอะเลย
อ่าโอเคครับมามาครับกินข้าวด้วยกันครับ.